กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับขมิ้นชันตาบีจีนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้ออาหารเป็นพิษนะคะต้องนึกถึงขมิ้นชันตาบีจีนะคะเป็นขมิ้นชันที่สกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ 100% นะคะไม่ทิ้งสารตกค้างแล้วก็สามารถดูดซึมได้แบบ 100% ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โปรโมชั่นเลยนะครับวันนี้คลามินชันตรา BG 1กระปุกครับราคากระปุกละ290 บาทนะครับและมีโปรสบายกระเป๋าครับซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจก็โทรได้เลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
มากันต่อค่ะ
มาในช่วงนี้ไปดูคุณพิมรี่พายนิดหนึ่งครับแจงแล้วนะหลังถูกสาวคนหนึ่งเนี่ยออกมาแฉจ้างผลิตน้ำปลาร้าแล้วเทศูนย์กว่า13 ล้านบาทนะครับจากกรณีที่ทางด้านของคุณกบนะฮะนามสมมุตินะฮะเจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าแห่งหนึ่งเปิดเผยกับทางด้านของทีมข่าวนะฮะบอกว่าถูกแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเนี่ยว่าจ้างให้โรงงานผลิตน้ำปลาร้าแล้วไม่รับสินค้าจนเกิดความเสียหายมูลค่าร่วมกว่า13 ล้านบาทงานนี้ครับล่าสุดพิมรี่พายเองที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังก็ได้ออกมาชี้แจงไลฟ์สดพูดถึงประเด็นดังกล่าวที่ตกเป็นข่าวบอกว่าพิมพ์ทำธุรกิจเข้าปีที่4ถ้าพิมพ์นิสัยไม่ดีไม่มีจรรยาบรรณพิมพ์ก็ไม่มีลูกค้าได้ขนาดนี้สิ่งที่จะบอกว่าอย่าเชื่อคนง่ายๆ
ค่ะ
สินค้าไม่มีคุณภาพจะไม่ปล่อยออกสู่ตลาดเดี๋ยวเรามีคลิปกันด้วยของคุณพิมรี่พายนะครับว่าชี้แจงเรื่องนี้อย่างไรครับไปดูกันนิดหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
ไม่อร่อยไม่เหมือน มีกลิ่นอะไรไม่รู้ ไหนว่าทำได้ คำถามที่ทุกท่านถามกันว่าพิมรี่พายเป็นหนี้จริงไหม ลูกค้าจ๋า พิมพ์ทำแบรนด์ขนาดนี้พิมพ์จะปล่อยให้ของ ที่มันไม่ได้คุณภาพออกสู่ตลาดได้อย่างไร ไม่ทำ ไปเอาสูตรใหม่มา ไม่ทำไปเอาสูตรใหม่มา 100% ไม่ทำไปเอาสูตรใหม่มา ส่งของมา ไม่อร่อยไม่เหมือน มีกลิ่นอะไรไม่รู้ ไหนว่าทำได้ ไม่อร่อยไม่เหมือนมีกลิ่นอะไรไม่รู้ไหนว่าทำได้
เนี่ยนะครับสิ่งใดบอกว่าที่เป็นข้อครหาที่ทำให้ลูกค้าไม่ไว้ใจเราไม่ทำเช่นเดียวกันน้ำปลาร้าไม่มีคุณภาพไม่มีมาตรฐานพิมพ์ไม่ทำไม่สั่งผลิตพิมพ์ไม่ได้เป็นหนี้เขาเขามาเสนอของเสนอคุณภาพต่างๆมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้แต่เมื่อมันไม่ผ่านเราก็ไม่ทำเท่านั้นเองนะครับคำถามที่ทุกท่านถามกันว่าพิมพ์เป็นหนี้จริงไหมพิมพ์ทำแบรนด์ขนาดนี้จะปล่อยสินค้าที่ไม่มีคุณภาพสู่ตลาดได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่ามีหลักฐานไหมหลักฐานมีเยอะมากแต่มันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจหลักฐานที่ต้องสู้กันในชั้นศาลก็เปิดเผยกันในนั้นแล้วกันนะจ๊ะ
เพราะว่าการเมื่อวันก่อนเมื่อวานแม่ลีน่าโทรมาเขาบอกว่าต้องมีสัญญาในการสั่งผลิต
อืม
มันต้องมีลายเซ็นพิมรี่พาย
อืม
ถ้ามี ก็ฟ้องกันได้
อืม
แต่ถ้าเป็นสัญญาปากเปล่า
อืม
ไม่มีเอกสารสัญญาหนังสือสัญญาสั่งผลิต
อืม
เหนื่อย
ก็ไปเอาอะไรเขาไม่ได้
เอาไม่ได้
อ่า
สมมุติว่า
เดี๋ยวจะโดนตีกลับอีก
แม่สั่งโอมผลิตกะปิอย่างเงี้ย
อืม
เอ้ยโอมมึงเอากะปิมาให้กู10,000 โล
อืม
อีโอมก็ไปทำกะปิมา10,000 โล
อ่า
แล้วกูไม่เอากะปิมึง
อืม
มึงจะฟ้องอะไรกูอะ
อืม
สัญญาไม่มี
อืม
มันเป็นสัญญาปากเปล่า
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยโอมเอากะปิ10,000 โลอีบอกเอาแม่เต่าครับรบกวน
เราต้องมาทำสัญญาเซ็นให้เป็นแบบลายละ
เซ็นแม่ ว่าแม่สั่งกับโอมแล้วเดี๋ยวโอมต้องลงทุนทำกะปิโอมต้องไปคว้านกะปิมา
สั่งจริงเออ เออ เออ
แควกกะปิกวนกะปิ
เออ
แม่เต่ารบกวนเซ็นด้วยนะครับ
ค่ะ
ออเดอร์นะครับแล้วก็แม่เต่าขอลายเซ็นแม่เต่าด้วยนะครับ
ครับ อ่ะแม่เซ็นจึ๊กจึ๊กไป
แล้วแม่เต่าบอกว่ากูไม่เอาของมึงแล้ว
อืม
นั่นแหละมึงเอาลายเซ็นแม่แต่กูเนี่ยไปฟ้องได้
จบถือว่าเราผิด
จบ เพราะกูก็ต้องรับกะปิมึงมาขาย
เออ ก็นั่นแหละเนี่ย
มันต้องมีว่ามีลายเซ็นหรือเปล่าค่ะนะคะ
อืม
มันต้องมีมันเคยเกิดกรณีอย่างนี้มาแล้วค่ะมันเคยเกิดกรณีอย่างนี้มาแล้วว่าสั่งผลิตสินค้าแล้วไม่จ่ายเงินสุดท้ายไม่มีลายเซ็น สุดท้ายไม่มีลายเซ็นพอไม่มีลายเซ็นก็ยกค่ะ
อืม
นะคะยกค่ะ
ครับ
นะคะ
จบไป
มันมีแค่นั้นแหละค่ะว่าที่ไปบอกว่าเขาผลิตสั่งให้เขาผลิตเนี่ยแล้วเขามาสั่งผลิตเนี่ยได้มีการเซ็นสั่งออเดอร์ ละเรียกว่าอะไรสั่งผลิตกันหรือเปล่าถ้ามีลายเซ็นของบริษัทพิมรี่พาย หรือมีลายเซ็นของพิมรี่พายหรือมีลายเซ็นของผู้ได้รับมอบอำนาจมาเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งสามารถฟ้องร้องได้แต่ถ้าเป็นสัญญาปากเปล่า
อืม อืม
เหนื่อย เหนื่อยไหม
คนดี
ไม่ให้สิ่งที่เธอทำอยู่
อ๋อ
มันจะเหนื่อยแล้วเขาจะฟ้องกลับด้วยข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
นั่นแหละเดี๋ยวจะสวยเอานะ
นะคะอันนี้เล่าในเรื่องของข้อกฎหมายก่อนนะคะ
ครับ
มันจะต้องมีลายเซ็นว่าเขาสั่งผลิตไหมถ้าเรามีลายเซ็นตรงนั้นไม่ต้องไปกลัว
อืม อืม
ขึ้นศาลไหนก็ชนะแต่ถ้าเราไม่มีแต่เป็นแค่พูดคุยกันมาคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วเราไปเองว่าเขาอยากจะให้เราผลิตแล้วไม่มีลายเซ็นจบ
ปากเปล่า อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับนะฮะอ้าวมาดูอีกประเด็นหนึ่งดีกว่าครับโบชยาดาครับเกาะลูกชายช็อกว่าอชิ - มิย่าเปลี่ยนโปรไฟล์ใช้รูปเดี่ยวแล้วหลังมีข่าวกระแสว่าเป็นคู่รักวัยกระเตาะทะเลาะแล้วก็เลิกกันนั่นเองนะครับหลังเพจชื่อดังอย่างจับโป๊ดาราปล่อยข่าวคู่รักวัยทีนเลิกแล้วเพราะว่าพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชายเลยเกิดเรื่องใหญ่แถมจับได้ว่าฝ่ายชายแอบไปทักแชทไปหา อีกคนหนึ่งน้องเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
ก็จีบเขามานานกว่า3ปีแต่ลูกหลงไม่ไหวหล่นมาที่คู่ของอชินะลูกฟุกเกิกพลแล้วก็โบชยดากับน้องมิย่านะครับลูกของคุณพีททองเจือนั่นเองนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผู้เป็นแม่อย่างคุณโบชยาดาเองออกมาซัดหลังลูกชายถูกโยงว่าลูกชายเนี่ยไม่เคยไปจีบใครไม่เคยนอกใจใครแล้วไม่เคยไปคุยกับใครนะฮะไปคุยกับใครคือคุยกับเอลลี่นั่นแหละเมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วนะเรื่องนี้
ก็เอลลี่บอกว่า
เอลลี่ฮะ เขาไม่รู้เรื่องไม่เคยคุยกันเขาไม่ได้รู้จักกันเลยนะฮะข่าวกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงก็งงนะฮะ
เออ
LINE IG เบอร์ยังไม่มีเลยนะฮะ
แล้วลูกพี่พีทเหรอ ลูกพี่พีทสวยจังเลยอ่ะ
ก็มีย่าไงกับอาชินะครับขณะที่เซย่าเองพี่สาวก็ชี้แจงว่าที่อาชิไม่ได้มาร่วมงานวันเกิดมิย่าเพราะว่าว่างไม่ตรงกันนั่นเองนะครับ
สวยสวยดูสิเออ จ้า
ล่าสุดนะครับประเด็นนี้ทางด้านของผู้พี่เป็นแม่เองอย่างโบชยาดาครับโพสต์ภาพลูกชายอย่างน้องอาชิแล้วเขียนข้อความแบบนี้นะครับบอกว่าคนดีสำคัญที่สุดไม่มีใครทำร้ายคนดีได้ลูกเป็นสุภาพบุรุษไม่เคยทำร้ายจิตใจใครรอเวลาพร้อมแล้วทุกคนจะทราบความจริงนะฮะท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะฮะ
อาชีก็หล่อ
แล้วก็มีหลายคนสังเกตว่าเฮ้ยสีหน้าในรูปของที่แม่โบลงเนี่ยเป็นอาชีกำลังร้องไห้อยู่หรือเปล่านอกจากนี้นะครับชาวเน็ตก็ยังมีการจับสังเกตนะฮะว่าอาชิและมิย่าเองทั้งสองคนตอนนี้เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วนะฮะเป็นโปรไฟล์รูปเดี่ยวไม่ได้เป็นรูปคู่ทั้งสองคนที่เคยเป็นคบกัน
ค่ะ
ไปจับกันแบบนี้ก็สำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ครับยังไม่มีการยืนยันว่าเลิกรากันจริงหรือไม่
ค่ะ
รอรุ้นอย่างเดียว
ค่ะ
แค่นี้ง่ายๆ
มีกระแสข่าววงในลือมาแต่อาจจะไม่ได้ใช่คู่นี้นะคะ มันไม่ได้แค่เป็นแค่เด็กแล้วนะคะที่มีปัญหา มันลามไปถึงกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เนี่ย
กับคนนี้นี่ มันลามไปถึงพ่อกับแม่ด้วยแล้วนะคะ
ก็นี่ไงเขาว่า อินนี่อ่ะ ไปนี่หรือเปล่า
ไม่นี่เลยเมื่อกี้แล้วเขาก็ลงมาเล่า
แต่เขียนเอา
ไม่เอา
วะ ก็อุตส่าห์ใช้คำที่ดีแล้วไง
คำว่าแซะมันเบาไปโอม
<laughs> ก็ให้ใช้คำว่ามันดี
แซะมันดูมันเด็กเอ้าไม่มีอะไรแค่แซะกันแต่อันนี้ไม่ใช่
อืม
call center สวัสดีค่ะ
อืม
<laughs> ชุดใหญ่
อืม
ชุดใหญ่เลยค่ะ
เรื่องอะไร
ฮะ
เรื่องอะไร
ไปรับผู้หญิงนะแต่
จะพูดทำไมคิดอะไรจะพูดทำไม
ไม่เป็นไร
อ่ะ อืม ที่เขาว่าไม่ที่เขาว่าไอ้นี่นะ
อืม
เพราะว่า อันนี้
นี่อะไรวะ อ๋อ
ที่ไปอ่านมา
อ่านได้ไหม
เฮ้ย
เอาก็โอมรู้ทุกเรื่อง
โอ้ไม่รู้อันนี้ไปอ่านมาเฉยๆมาเล่าให้ฟัง
โอมเรื่องตอแหลลูก
อะไรนะ
โอมเรื่องตอแหล มึงอะรู้ทุกเรื่อง
ไม่รู้
ข่าวส่วนใหญ่มาจากอีโอมหมด
เฮ้ยจะพูดอะไรอีก
อะไรงองแงนะเมื่อกี้ไม่อ่าน
หมดข่าวแล้วจบเลิกพอ
ตัดข่าวกูสุดฤทธิ์เมื่อวาน
อะไรนะ
ร้ายมากเลยอ่ะ มีคนบอกว่าบอกมาสิบอกมาสิอยากบอกค่ะแต่ถ้าบอกแล้วเนี่ย
เออ อืม
มึงประกันตัวอีโอมไหม
<laughs> มาตัวแม่
มึงมีความรับผิดชอบไหม
แม่ไปด้วย
มึงอย่าทำเป็นคนเสือกที่แบบว่าเสือกได้ทุกเรื่องแต่เวลาเขาติดคุกแล้วมึงก็มึงยังใช้แอคหลุมมาถามเลยแต่เวลาเขาติดคุกมึงมาเสือกไหมมึงมายุ่งไหม
เอาแค่รู้พอ เอาแค่แบบรู้พอน้ำแบบน้ำพอ้
มึงรู้แค่นี้พอแล ว
แล้วชอบมา
ทำไมไม่บอกชื่อเลยกูไม่อยากจะด่ามึงว่ามึงอะเสือกนะคะมึงอะตัวเสือกอีตัวที่โพสต์เมื่อวานอะแล้วเป็นแอคหลุมด้วยทำไมไม่บอกชื่อเลยมึงหยุดเสือกเรื่องชาวบ้านมึงรู้แค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าถ้าเกิดกูเขียนชื่อหรือกูพูดออกอากาศไปคนที่ถูกฟ้องคือกูว่ากู
เออ เออ ก็สวยนี่ไง
ไอ้เหี้ย
วีเลยกันนะ วีเลยกันนะ
ไม่บอกไปเลยเลยจะได้รู้ไอ้เหี้ย นั่นแหละบอกได้ยังไงอะบ้าเหรอ
เอาเป็นว่าแบบพอสมน้ำสมเนื้อ
มันเป็นอักษรมันรู้พอสมน้ำสมเนื้อให้พวกมึงไปแก่กันไม่ใช่กูมานั่งเล่ามึงไม่ใช่เด็กออทิสติกที่กูต้องป้อนอาหารให้มึงให้ทุกคำไอ้ควาย
เออ
บ้าเหรอถ้าไม่พูดรู้เรื่องไปเลยว่ะว่าเป็นใครมึงประกันตัวอีโอมไหมล่ะถ้าอีโอมมันพูดชื่อออกมาน่ะ
เออ เอา
มึงหาทนายให้มันไหมอ่ะแล้วเวลาอีโอมติดคุกอ่ะมึงไปติดกับมันไหมล่ะ
เออ จริง ไม่บางคนบอกว่าอ่ะก็รู้อยู่แล้วทำไมบอกมันบอกไม่ได้แต่ที่นี่รู้อ่ะ
มัน มีปัญหาถ้าครับแล้วมันออกมาจากปากพวกเราสองคนมันจะกลายเป็นคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไอ้ควาย
เอ อ ไม่ใช่ที่เราพูดหรือว่าบางทีที่เราถามเขียนกันเนี่ยบางทีมันรู้กันแค่นี้เราก็ไม่ได้บอกใครต่อไงคือมั่นรู้กันอยู่แล้วเข้าใจไหมคือนักข่าวมันก็รู้กัน
ใช มึงเข้าใจมึงทำใจไว้นะให้คนสงสัยดีกว่าให้คนเขามั่นใจไอ้เหี้ย
เอาหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาค่ะ
ให้กินขมิ้นชันดิ
ขมิ้นชันจะได้ใจเย็นเหมือนกูค่ะเอากินเข้าไปเลยค่ะขมิ้นชันค่ะ
นี่ใจเย็นแล้ว
ใจเย็นแล้วค่ะ
ขมิ้นชันคุณผู้ชมใครมีปัญหาโรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อแสบกระเพาะกรดไหลย้อนเนี่ยนะฮะก็สามารถทานขมิ้นชันตรา BG ได้เลยนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากกันด้วย1กระปุก30แคปซูลด้วยกันฮะกระปุกละ290 บาทครับแล้วก็วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 เท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ
ค่ะ
095-718-4624 นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปตามหาไอ้นั่นเลยบอกมีทำไมไม่บอกมึงจะกูเหมือนเขี้ยวมึงจะ
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ